เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับแห่แคปกันแบบรัวๆนะครับ เมื่อพ่อเอกคุณพ่อของน้องอิงเพชรบ้านแพง ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ เป็นบัตรงานบุญในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองนะครับ และเมื่อเช้านี้นะครับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ก็ได้ออกมาโพสต์รูปนี้ครับทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแห่คอมเมนต์นะครับว่าบังเอิญไปหรือเปล่านะครับกับบัตรที่พ่อของน้องอิงเพชรบ้านแพงออกมาโพสต์เมื่อวานนี้นะครับแน่นอนว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็หลุดโฟกัสครับทุกคนไปยังบัตรอันแรกที่มีตัวเลข สองศูนย์เจ็ดห้า ใช่ไหมครับแน่นอนว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็แห่จดกันแบบรัวๆครับทุกคนเพราะว่าใบแรกแหกหมานนี้ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนตอนนี้ก็เริ่มจับจองกันแล้วครับทุกคนสำหรับบัตรนะทุกคนเข้างานบุญนะครับในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนว่ามีมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบ้านเกิดของซุปเปอร์สตาร์น้อยหมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคน วันนี้บัตรเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนหลายคนก็หลุดโฟกัสอย่างที่บอกนะครับไปยังตัวเลขแรกนะทุกคนที่ทางด้านพ่อเอกได้มีการโพสต์เอาไว้ใช่ไหมครับทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆเลยนะครับ สองศูนย์เจ็ดห้า นะครับทุกคนย้ำแล้วกันเนาะ สองศูนย์เจ็ดห้า ใครได้บัตรนี้อย่าลืมทักหาอุ้มอิ้มด้วยนะครับทุกคนคือคุณคือผู้โชคดีนะเป็นใบแรกแหกหมานและเห็นพ่อเอกบอกว่าสำหรับคนที่จองบัตรจองตั๋วล่วงหน้าเท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลในงานนั่นเองครับทุกคนก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนโชคดีก็แล้วกันนะครับทางด้านวัดหนองคูตำบลจานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ก็เริ่มมีการโปรโมทและก็โฆษณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานบุญบ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีที่วัดหนองคูนะครับวันพฤหัสบดี สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะทุกคนพิธีแรกก็จะเป็นตั้งองค์กฐินนะครับพิธีที่สองก็เจริญพระพุทธพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินครับแล้วก็พบกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่วันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทุกคนก็จะเป็นทอดกฐินสามัคคีนั่นเองโอ้โหทุกคนก็ถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆนะครับและตอนนี้เขามีการโปรโมทกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นบอกว่าทางเข้าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนขึ้นป้ายพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยใหญ่มากๆครับทุกคนเพื่อเชิญชวนให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปเป็นเจ้าภาพเนาะในงานทอดกฐินสามัคคีในวันที่ สามสิบ นี้เพราะฉะนั้นใครว่างนะครับก็อย่าลืม plan กันไว้แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะจองบัตรจองตั๋วต้องบอกว่าปีที่แล้วอุ้มอิ่มข่าวกระแสมีโอกาสได้ไปร่วมงานบุญกฐินหรือว่าในงานบุญที่บ้านน้องด้วยไม่แน่ใจว่ากฐินหรือผ้าป่านะครับโอ้โหทุกคนพระประหลัดบุญหนุนสิริคุตโตนะครับต้องบอกว่าเจ้าอาวาสคือจัดงานได้ดีมากๆครับทุกคนแล้วก็ วัดคือร่มรื่นแล้วก็เย็นมากๆครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสมีโอกาสได้เข้าไปเนาะทุกคนไปชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยวันนั้นโอ้โหคนแน่นคนเยอะมากๆน่าจะมาทั้งหมู่บ้านทั้งจังหวัดเลยครับทุกคนมาเยอะจริงๆแล้วก็พ่อค้าแม่ขายก็ขายของกันเยอะมากๆในวันนั้นนะครับก็เป็นงานที่จัดยิ่งใหญ่อลังการสุดๆครับทุกคนและขึ้นป้ายแบบโอ้โห ยิ่งใหญ่มากจริงๆครับทุกคนเป็นงานบุญของอีหลาน้อยเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ครอบครัวนะครับสามารถทักไปได้เลยครับทุกคนที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนั่นเองครับทุกคนเนาะสามารถเข้าไปจองบัตรจองตั๋วกันได้เลยครับทุกคนเนาะแล้วก็ร่วมทำบุญกับอีหลาน้อยได้ในวันที่สามสิบตุลาคมนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าตอนนี้เริ่มจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วล่วงหน้ากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับครอบครัวของน้องครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่ชอบทำบุญมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะมีงานไหนนะครับทุกคนที่เกี่ยวกับวัดหนองคูนะครับอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวเนี่ยก็ไม่ลืมครับที่จะสำนึกรักบ้านเกิดน้องจะไปร่วมกิจกรรมอยู่เสมอแม้กระทั่งช่วงสงกรานต์นะทุกคนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงานแน่นมากๆแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับแม่หน่อยครับก็ไปร่วมงานในวันสงกรานต์แล้วก็ทุกๆงานที่สำคัญสำคัญในวัดหนองคูหรือว่าที่บ้านหนองคูเนี่ยพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับก็จะไปร่วมงานอยู่เสมอก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนี่แหละครับทุกคนคนจะดังต้องดูที่บ้านเกิดนะครับเวลาที่อุ๋งอิ๋งปรากฏตัวที่บ้านเกิดนะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับทุกคน ดังแม้กระทั่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะทุกคนไปที่จังหวัดศรีสะเกษปรากฏว่าไม่ว่าจะไปห้างวันนั้นรู้สึกว่าจะไปซื้อของไปซื้อกระเช้านะครับที่ห้างดังแมคโครปรากฏว่าโอ้โหคนรู้จักทั้งห้างคนรู้จักอุ้มอิ่มข่าวกระแสทั้งห้างแล้วก็ร้านสะดวกซื้อตู้ เอ ที เอ็ม นะครับคนรู้จักหมดเราก็อึ้งมากเลยครับทุกคนอาจจะอยู่บริเวณใกล้เคียงที่บ้านน้องด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่หรอกครับอิมมองว่าคนที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยน่าจะติดตามอุ๋งอิ๋งแล้วก็ติดตามยูทูบเบอร์ที่พูดเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกันเยอะมากๆจริงๆนะทุกคนไม่เช่นนั้นเนี่ยคนจะไม่รู้จักเยอะขนาดนี้จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ถือว่าน้องประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็เป็นครอบครัวที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับชอบทำบุญอยู่ตลอดเวลาจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนอ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนะทุกคนก็มีแต่สิ่งดีๆจริงๆนะครับสำหรับครอบครัวน้องครับทางด้านวัดหนองคูตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะครับเยอะมากๆครับทุกคนอย่างปีที่แล้วเขาก็ขึ้นสปอตโฆษณาแบบโอ้โหอลังการมากนะอันนี้คือปีที่แล้วนะครับ
ขอเชิญร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการกุศล ประธานทอดโดย พ่อเอกแม่หน่อย น้องอุ๋งอิง สาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคณะ มอบให้วัดหนองคูหมู่สี่โรงเรียนบ้านจานหนองคูและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองคูทอดถวาย
ปีที่แล้ว
ณ วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกำหนดการวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด
อ่ะทุกคนก็ต้องบอกว่าจัดยิ่งใหญ่อลังการทุกปีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเขาทำเพื่อการกุศลเนาะแล้วก็เหมือนเป็นการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเหมือนเป็นการ ทำบุญแล้วก็สร้างอาคารเขาเรียกว่าอะไรสร้างเป็นอาคารศาลาการประเรียนนะให้กับวัดบ้านหนองคูด้วย โอ้โห ทุกคนอลังการมากๆนะครับ แล้วก็ดีมากๆเนาะทุกคนก็เข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับ จองบัตรจองตั๋วกันได้เลยครับ ที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนั่นเอง นะทุกคนก็มีแต่เรื่องราวดีๆจริงๆครับสำหรับชีวิตของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่ากิจกรรมที่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีการมอบนะครับเป็นมอบของให้กับน้องนะครับน้องธิดาลาวเนาะทุกคนแน่นอนว่าวันนี้น้องก็น่ารักมากๆเลยเดินทางมาเจอพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงบ้านเกิดเลยทีเดียวนะครับแล้วน้องก็โอ้โหร้องไห้หนักมากครับเมื่อได้เจอพี่อุ๋งอิ๋งนะครับทุกคน นะวันนี้ก็บ้านน้องก็มีแต่กิจกรรมดีๆให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ติดตามกันจริงๆนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ต้องฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจเนาะให้กับอิมด้วยวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวน้องด้วยกับทุกๆความสำเร็จนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ยังสนับสนุนกันเหนียวแน่นจริงๆนะครับอย่างไม่ว่าจะทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับก็ให้การตอบรับดีมากๆและอิมเชื่อเหลือเกินว่าวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับคนจะแน่นวัดหนองคูเหมือนปีที่แล้วอย่างแน่นอนครับทุกคนแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนจะไปถึง สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับทุกคน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ กันยายนนี้ขออภัยครับนะมีกลุ่มปิดนะครับทุกคนบัตรเนี่ยสองร้อยสามสิบสี่ บาทครับทุกคนที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้เขากำลังมีการซ้อมกันอยู่เพื่อที่จะเตรียมงานในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ที่จะถึงนี้ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆส่วนใครที่ไม่ได้ไปครับทุกคนก็อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับเข้าไปชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยวันนี้หลุดโฟกัสครับทุกคนไปยังตัวเลขของพ่อเอกเนาะคุณพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ได้มีการลงคลิปวิดีโอเอาไว้เนี่ยโอ้โหไม่แน่นะอาจจะมาก็ได้ครับทุกคนกับสองศูนย์เจ็ดห้าปังมากๆเลยนะครับ